ขอเชิญราชินีหมอลำสาวเสียงพิณจินตหรา พูนลาภครับ
ไม่มีเสื่อมคลายมาไล่พ่อถอยชายคนเดียวเที่ยวคิดทอดจอยจอยใจวอยเมื่อยม้อยลอยลง
ยังไงต่อนะ
จากสะกอนเมืองหนองหันลง จากสะกอนเมืองหนองหันลงไกลน้อง คืนคงน้ำตาย้อย ลองหัวใจ
สุดยอดมากเลยคุณสบายดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่ Woody Show อย่างเป็นทางการนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจที่คุณจินแวะมาร่วมรายการกับเราจินตหรา พูนลาภครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งเลยฮะ
สวัสดีค่ะ
นี่เราไม่ได้เจอกันมาประมาณ2 ปีครั้งล่าสุดเนี่ยตำส้มตำกันอยู่บนรถตู้จำได้ปะ
2 ปี จำได้ค่ะ
จำได้ไหมครับชีวิตเป็นยังไงบ้าง2 ปีที่ผ่านมาคุณจิน
ก็ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเพราะว่ามันก็จากนั้นมาก็คอนเสิร์ตน้อยลง
เออ
ก็ นอนอย่างเดียว
เออ
ค่ะแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเป็นช่วง หลังจากเจอกันแล้วก็เป็นโควิดพอดี
สิ่งหนึ่งที่เชิญจินตหรามาคุยในวันนี้ในรายการ Woody Show มันมีประเด็นหนึ่งซึ่ง เราเป็นเหมือนกันคุณรู้ไหม นั่นก็คือเราจะกลัวความสูง
เป็น โอ๊ย
และเราจะกลัวการขึ้นเครื่องบินมากโดยเฉพาะเวลาเครื่องมันขึ้นเนี่ย เล่าให้ฟังซิว่าครั้งแรกที่ขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันวิตกกังวลขนาดไหนครับจิน
ตอนที่เข้าวงการใหม่ๆเนี่ย เจ้านายเนี่ยเขาพาไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปก็คือที่สวิตใช่ไหมคะเราต้องได้นั่งเครื่องบินไป เอาตอนขึ้นก่อนนะตอนขึ้นอ่ะหนูเอาผ้าห่มไปด้วย
เออ
หนูก็เอาผ้าห่มไปด้วยแล้วทีนี้หนูก็มองคนข้างๆเขาแบบว่าเขาก็คงไม่ได้สนใจเราก็เอาผ้าห่มคลุมแล้วก็ สาธุคุณพระคุณเจ้าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลคุ้มครองปกปักรักษาบุญเค
คนข้างๆเขาไม่ตกใจเหรอ
ไม่เสียงดังเหมือนเรานอนหลับเราก็จะเนียนนิดนึงแล้วก็
อ่า อ๋อ ทำเป็นนอนแต่จริงๆแล้วใต้โปรงนั้นสวด
ทำเป็นนอนแต่ในใจ เราต้อง
หลายจบเลย
เรียกสมาธิขอให้ลูกหลานไปถึงจุดหมายปลายทางที่ดีอย่าเป็นอะไรนะ
เออแล้วตอนขึ้นไปแล้วเป็นยังไง
พอขึ้นไปแล้วปุ๊บใช่ไหมคะขาหนูอยู่อย่างเงี้ย คือหนูกดเท้าไว้
เออ
หนูก็ทำอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหนูก็กอดกระเป๋าไว้ <laughs> คือแล้วเหมือนเราตัวเบาถ้ามันมีอะไรหนักๆมาถ่วงเราไว้มันเหมือนจะมีน้ำหนักบ้าง
จิกไว้ อืม เออ อืม
แล้วมันก็ยังจะพอที่หนึบหนึบ
อืม
แต่ถ้าตัวเราเบาเหมือนเราลอยหลุดออกไปเลยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
พอสักพักหนึ่งเหมือนกับ เครื่องบินตกหลุมอากาศ
เอออุ้ย
โอ้เป็นตะลอยขึ้นเลยหนูบอก
อุ้ย
โอ๊ยอีหยังนี่หนูว่าสิ หนูเอาภาษาลาวกันนะว่าอีหยังนี่วะนะวันนี้ตอนแรกหนูกำลังสิกินน้ำ
เออเออเออ
เราบัดนี้พ่อเครื่องตกหลุมอากาศเนี่ยหนูก็กินเลยค่ะ น้ำมันก็เฟียดใส่ผ้าใส่อย่างหนูเหมือน
เออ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 
แล้วเนี่ยหนูก็วางไว้แต่หนูก็ไม่กินหนูตกใจหนูก็ไม่กินทีนี้หนูไม่รู้จะทำไงหนูอ่อนเพลียมาก
เออ
ทั้งกลัวนะคะแล้วเจ้านายหนูน่ะเขานั่งอยู่หนูนั่งอยู่อย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็พี่เลี้ยงหนูทีเนี้ยเจ้านายนั่งอยู่ฝั่งแบบเนี้ยเขามองเห็นหนูเขาน่าจะหลับแล้วตื่นขึ้นมาเห็นเขาบอกว่าทำไมมึงไม่นอน
เออ
<laughs> เขาบอกเงี้ยทำไมมึงไม่นอนเขากูมึงกับหนูมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ
อ่า
หนูก็เลยบอกอีเลียค่ะคุณลุงหนูย่านคุณลุงหนูขอสารภาพให้เขาจอดเครื่องให้หนูก่อนได้ไหม
ระหว่างที่บินอยู่
ใช่ค่ะคือ
บนฟ้า
ใช่ค่ะ
ระหว่างกรุงเทพกับสวิตคุณอยากให้เขาจอดเครื่อง
ใช่ค่ะคือหนูไม่ไหวแล้วค่ะหนูไม่ไหวแล้วคือหนูก็นอนก็ไม่ได้นอนอะไรก็ไม่ได้กินคือหนูเพลีย
เออ
หนูกลัวแล้วเจ้านายก็เลยบอกว่ามันจะจอดได้ยังไงมันขึ้นมาแล้วมันก็ต้องรอให้ถึงก่อนนี่มึงจะกลัวทำไม <laughs> จนหนูเกรงหมดทีนี้หนูปวดท้องเบาโทษค่ะหนูอยากไปเข้าห้องน้ำ
เออ ตอนนี้ปวดฉี่แล้ว
ใช่ค่ะ ห้องน้ำมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> แต่ว่าตอนที่เครื่องขึ้นเ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขึ้นเครื่องมายังไม่รู้ห้องน้ำอยู่ไหนใช่ไหม
ขาประกาศก็จริงแต่มันด้วยความกลัวเขาชี้ไปทางไหนมันบอก8ที่4ที่มันอยู่ตรงไหนหนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
เออเออเออ
ทีเนี้ยเข็มขัดเนี่ยเข็มขัดตอนใส่ก็ใส่ดูง่ายๆเนาะเขาใส่ให้หนู
เออ เออ
แต่ทุกคนนอนหลับหมดหนูจะลุกไปเข้าห้องน้ำหนูปลดเข็มขัดไม่เป็น
ก็เลยดึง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 
ใช่ค่ะหนูก็เอ๊ะมันจังไดวะนี่หนูก็ดูหนูก็เอ๊ะมันเจ๋งมันก็บอกว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ถูถูถู
คราวนี้เครียดเพราะว่าไม่สามารถจะปลดเข็มขัดได้
กลัวรบกวนเพื่อนกลัวรบกวนทุกคนทีเนี้ยหนูก็เลยตัดสินใจบอกแฟนเจ้านาย คุณป้าคะขออนุญาตค่ะหนูปวดท้องเบาหนูว่าอย่างเงี้ยค่ะ ปลดอันนี้ยังไงหนูก็บอกคุณป้าบอกว่านี่ทำแบบนี้ทำแบบนี้แบบ
เขาก็ยกให้ดูแล้วก็ดึงออกนะ
อธิบายใช่ค่ะค่ะดึงออกหนูได้ไปหนูไปติดกับอยู่หน้าห้องน้ำหนูเปิดห้องน้ำไม่เป็น
เพราะว่า
<laughs>
มันเป็นประตูมันเป็นประตูก็จริงเนาะแต่ว่ามันจะมีที่ปลด
หนูเป็นละลอกละลอก ค่ะ ค่ะ
มันต้องหมุนบางที่ก็ต้องเลื่อนบางที่ก็ต้องหมุน
หมุนค่ะหมุนกลมๆ
เออ
กลมๆบ้านเรามันเป็นกรยาวออกมาแล้วก็หมุนลูกบิด
อ่า เออ
กลมๆหนูก็ว่าเอ๊ะมันใช้กุญแจ
เออ
แหย่เข้าไปหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็คิดหนูก็เอานิ้วชี้ไปทำจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
เอานิ้วชี้ไปจิ้ม
ใช่ไปจิ๊ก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 มันก็ไม่ออกหนูก็
แล้วยังไง
แอร์เขาเดินมาพอดี
เออ
เขาเห็นหนูไปกุ๊กกุ๊กกักอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยบอกว่าจะเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะหนูบอกค่ะเขาเปิดให้
เออ เออ
เข้าไปแล้วไปเห็นโถส้วม
โอเค
แล้วทำไมน้ำไม่เอ่ออยู่ในโถส้วม
เออมันแห้ง
ขออนุญาตอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะครั้งแรกหนูไม่ได้เจตนาปล่อยค้างไว้ตรงนี้แหละ
ๆฮะ
หนูไม่กด หนูไม่กดปัญหาคือเอ๊ะหนูจะเดินออกมาเอ้ยเกิดแอร์เขาเดินมา หนูก็จะอายเขา หนูก็คำมั่วทีเนี้ย
เพราะมันมีหลายๆปุ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหนูคำมั่วไปเลยคำมั่วไปเลยประมาณ2 นาที3 นาทีหนูก็เขี่ยเขี่ยทั้งข้างล่างข้างบนทีนี้หนูไปเห็นหนูก็ส่องดูหนูไปเห็นรูปมือ หนูว่า
อ่า
เอ๊ะหรือว่าเขาให้กดตรงนี้วะนี่หนูก็เลยทำเนี้ยทำตึ๊ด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 
อ่า
ป๊าดหนูนึกว่าหนูตกเครื่องบิน
ทำไม
มันไปถูกจริงๆค่ะ
อ่า
น้ำไหลลงไปดังพวกเลย ป๊าด หนูนึกว่าตัวของหนูหลุบลงไปในนั้น นึกออกไหมคะดังแรงมาก
เพราะว่าเวลากดมันจะฟุบ
ดังฟุบลงไปเลย
เออ
ปัญหาคือหนูทำอย่างนี้หนูก้มอย่างนี้ค่ะหนูก้มอย่างนี้
เออ อ่า
แล้วทีนี้หน้าเรากับโถส้วมน่ะมันเหมือนตัวของหนูน่ะมันมุดลงไปหนูมัน ใช่ไหม
ซึ่งตอนนั้นก็คงไม่เครียดแล้วล่ะเรื่องเครื่องบินแต่อะไรยังไงเพราะว่าเครียดเรื่องส้วม
หนู ทั้งส้วมทั้งคิดว่าตัวตัวเองหลุดลงไปแล้วกลัวเครื่องบินเขาพังด้วย
เออ
จำได้ว่าหนูทรหดอยู่ในส้วมนี้พอสมควรนะคะ
เออและเป็นยังไงหลังจากประสบการณ์ในครั้งนั้น
หนูอยากบอกความจริงเลยนะคะว่าหนูเป็นคนกลัวถึงเท่าทุกวันนี้ ระบบกลัวของหนูเนี่ย มัน เขาเรียกว่ามันส่งผลมาถึงเห็นไหมคะเวลาหนูนั่งคุย
ใช่
ระบบหัวใจหนูจะตื่นเต้นแล้วหนูก็จะตกใจแล้วหนูก็จะเป็นคนความกลัวกับความตื่นเต้นจะมาด้วยกัน
เคยได้มีโอกาสปรึกษาแพทย์หรือยังครับเรื่องนี้
ยังค่ะ
พี่ว่าต้องไปนะเพราะว่าเราเป็นคล้ายๆกัน เป็นเหมือนกันเลยด้วยซ้ำไปแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
WOODY ก็พบแพทย์มาปีกว่าแล้วเพราะว่า WOODY เองก็จะมีความวิตกกังวลอย่างเช่นก่อนออกมายังหน้าฉากอย่างเงี้ยทุกวันก็ยังกลัวอยู่นะครับ
ล่ะ ค่ะ
แต่มันก็เพิ่งมาเป็นเมื่อไม่นานนี้แต่แนะนำว่าควรจะต้องปรึกษาคุณหมอเพราะว่าอาการแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่รักษาตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นมากขึ้นมากขึ้นแล้ววันหนึ่งเราจะไม่กล้าออกมาแสดงเลยต่อหน้าผู้คน
หนูก็จะบอกพี่เลี้ยงว่า รายการไหนที่ให้หนูไปคิดเยอะๆ ไปใช้สมองเยอะๆ ไปอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวตนของตัวเอง
อืม
ไม่ต้องรับนะก็จะบอกอันนี้พูดตรงๆ
เออ เออจะตื่นเต้นจะกังวลไปหมดใช่ไหม
จะเลือก ใช่เพราะว่า ถ้าถูกถามแบบวิชาการเยอะๆแล้วเราไปคิดแบบวิชาการเยอะๆเราจะกลัวมาก
อืม เรียกว่าการขึ้นเครื่องบินไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับจินนะครับแต่ว่ามันก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับจินด้วยจินภูมิใจอะไรมากที่สุดในการเดินทางไปต่างประเทศบอกเราสิครับ
สมัยก่อนอ่ะคนไทยที่อยู่ทั่วโลกอ่ะ
อืม
จะแบบ ความไกลบ้านมันจะไม่ค่อยได้เจอบ้านเลยพอได้เจอศิลปินบ้านตัวเองหรือว่าศิลปินไทยมันจะเป็นอะไรที่เหมือนเขาได้
ใช่
มีความภาคภูมิใจแล้วหนูก็ภาคภูมิใจได้ไปเจอเขาแล้วแบบร้องไห้กอดกันเลยก็มี
อืม
บางคนเขาร้องไห้บอกว่าพี่อ่ะ ไม่ได้กลับบ้านมาเป็น10 ปีแล้วพอเจอน้องเขาดีใจเราก็ดีใจเหมือนกันก็เลยมีความภาคภูมิใจว่าถึงยังไงก็แล้วแต่เนาะเราก็ไปถึงเขาแล้วก็ได้เอาวัฒนธรรมบ้านเราเนี่ยไปให้พี่น้องทั่วโลกได้รับรู้กัน